มาพากย์เสียงด้วยกันนะครับ ผมเป็น V ส่วนคุณเป็น N นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย มันก็จริง ก็เราเปิดตัวซะปังขนาดนั้นเพราะยายหัวม่วงแสนเศร้าให้เราเข้าไปเพราะหล่อนนะไม่มีเพื่อน ถ้าเราฆ่าทุกคนและเด็ดหัวหล่อนออกซะ สัญญากับฉันได้ไหม ว่านายกับยายม่วงนั่นจะหยุดหาคำตอบเรื่องนั้น ถ้าปล่อยฉันตอนนี้ ฉันสัญญาว่าจะฆ่าเพื่อให้อยู่รอด แค่นายกับฉัน เอ็น
เอออุ้ยจะมีอะไรผิดพลาดไหม เราหาทางออกด้วยกันได้นะ ตอนเราเหลือแค่ชิ้นส่วน แต่ขอร้องเธอเรื่องอะไรเอ๊ะ
สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนาย แม้ว่านายต้องเกลียดฉันก็ตาม